ล่างซ้ายเรามาคุยล่างซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเตะสองคนเตะสองคนไอ้เจม
ดูดูดู ดูแว่นผมด้วยดูแว่นผมด้วย
เฮียมันโคนันหรือเปล่าเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย RazerGold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Lazada เคพัทหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ RazerGold อยู่ข้างล่างเลย ใครทำน้องแพทน้องแพทบอกพี่สีพี่รู้สึกน้องแพทรู้สึกไม่ดีใช่ไหมน้องแพทระบายออกมา
มันจะเป็นไปได้เหรอไอการที่แบบว่าเล่นทั้ง เล่นทั้ง stream ไม่ได้เป็นเป็ดเลยเนี่ย
แพท มามามานี่มามามาโอโอโอมา
โอ้ด้วยไปโอด้วยใครทำน้องแพตตี้ของพี่
ไปโอพี่เอฟด้วยพี่เอฟก็หลับไปแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวไปเจอกูเอฟมึงหลับอะไรวะ
มา
มา
เฮ้ยเจมเจมมึงตามกูทำไมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เอานี้เอาเอางี้เอางี้มันมันเกมท้ายแล้วอย่าทำพี่ดีกว่าอย่าทำพี่
เอางี้เอางี้เราเรามาคุยกันล่างซ้ายเรามาคุยกันล่างซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเตะสองคนเตะสองคนไอ้เจม
เอางี้
เฮ้ยเตะสองคน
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 ไหนไหนอ่ะ
เขาวิ่งไปทางนี้เมื่อกี้เจมเห็นเตะวิ่งไปทางนี้ปะ
ไหนไหนไม่เห็น
ไหน
เฮ้ยเตะวิ่งไปสองคนโอ้อย่างหลอนเลยพวกเราไม่มีใครรู้เลยหรอ
เราเรามาคุยก่อนเรามาคุยก่อนทั้งบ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 น
เฮ้ยกามีตาเอกสองคนนะพี่บอกไว้ก่อนนะระวังตัวด้วย
พี่แดนนี่
ว่าไงว่าไง
นี่เลยนี่เลยนี่
อย่าเออพี่รู้พี่รู้พี่รู้พี่ทำผิดไปแล้วพี่รู้พี่รู้พี่รู้
ไม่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 มันจะไม่มีอะไรเราเราจะไม่ตายกันสองคนต้นเกมโอเคไหม
โอเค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 น่าสนใจ
ผม reset พีเจียนแล้วพี่ฟุกพี่ฟุกตั้งสติด้วยพี่ฟุกหลอน
เฮีย
คืออะไร
พี่ขนลุกเลยคือตาตาเอกตาเอกวิ่งมาจากตาเอกวิ่งมาจากบ่อน้ำใช่ไหม
อ่า
อ่าแล้วก็วิ่งลงไปในตอกใช่ไหมตอกขวาล่างอ่ะใช่ไหม
อืม
ใช่ขวาใช่คุณฟุ๊ก
เออกลางเกมกลางเกมแล้วก็เรามากันเยอะแยะเลยใช่ไหมเยอะหลายคนใช่ไหม
หลายคนเลย
เออแล้วผมก็เลี้ยวซ้ายมากับเจมส์สองคนแล้วก็มีตาเอกสวนบีคนนึงจากไอ้นั่นที่ตกปลา
ไม่ไม่ผมคนเดียวมีคนเดียวผมไม่ใช่สองคนแบบพี่เอก
น่าจะเป็นกายแล้วว่ะนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่
โอ้พี่ฟุ๊กน่าจะ
ขอโทษผมขอโทษ
น่าจะหล่อหรือเปล่า
คือเจมส์ก็เห็นแต่เจมส์มันไม่พูดมันแปลกๆมากเลยผมก็ไม่รู้นะข้อมูลนี้มันจะดีต่อทุกคนหรือเปล่า
ผมยังไม่เห็นเลยจริงๆผมสาบานผมยังไม่เห็นเลยเฮ้ยเฮ้ยเอฟนัวแล้ว
หนูจะจัดการพี่ลี่เอง
พี่บทใครอ่ะ
พี่โหวตแทน
พี่ลี่มาให้หนูเลย
พี่พี่ผมมีคำถามว่าเวลาพี่ทำเสียงคนป่าพี่เคยส่องกระจกไหมคือผมอะลองทำแล้วผมหันไปดูตัวเอง
กายอยากไปดูสีเขียวกดเลยแล้วกัน
โอ้ว่าแต่
เอาแก
ได้แต่กายพูดแบบนี้อยากจะเข้าป่าอยากจะไปแบบผ่อนคลาย
อย่า skip หน่อยขอร้องผม role ผมสำคัญ role role ผมแบบว่าสามารถชี้ชี้ชะตาพี่ผมแบบ
อยากดูกระจกก็ไม่บอก
ผมแอบไปได้ยิน
ไม่อยากดู
แล้วพี่จะพูดทำไม
เอางี้ก็โดนยิงอะดิ
ไปนอนแล้วเหรอเนี่ย
เนี่ยดูเจมมันชี้โพงแบบยับยับเลย
พี่บุ๊กพี่บุ๊กพี่บุ๊กเจอกันน้ำพุเจอกันที่น้ำพุ
คือเจมพยายามขู่ชีวิตผมทุกคน
ได้ skip ได้ไหมพี่ขอร้อง
ลี่ซาเคโมซาเซ
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
ไปพักผ่อนไปพักผ่อนเฮ้ยมีขี้ฟ้องด้วย
ใครฟ้อง
ระเบิดฟอร์มเลยพี่รอบเนี้ยเฉิดฉายแน่นอนเจอกันผมไปก่อนละอย่าฆ่าผม อย่าอย่าเริ่มจากการล้างคู หนู กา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 พี่เลี้ยวพี่เลี้ยวพี่กา เจมว่าไงเจมว่าไง
พี่บุ๊กพี่บุ๊ก คือไหนๆมันก็เกมสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยโห โห
ไม่ได้คุยนักรอบ
ผมผมกำลังจะบอกว่า
จัดการเลย
ผมเพิ่งนึกผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจริงๆอ่ะต้นเกมผมบอกโลให้พี่ฟุกกับแพทไปพี่ฟุกรู้ว่าผมเป็นอะไรแต่พี่ฟุกก็ยังอยากโหวตผมอันนี้น่าสงสัยมากถ้าพี่ฟุกเป็นคนดีจริงพี่ฟุกจะไม่อยากแตะต้องผมเลย
เอาอีกแล้วคู่นี้เอาอีกแล้ว
พี่ฟุกที่ทำตัวให้ผมสงสัยอีกแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คือตอนที่กายบอกอ่ะพี่ไม่รู้ด้วยซ้ำพี่ลงมาแล้ว
ไม่ไม่พี่เหยียบอยู่ตรงนั้นเลยพี่บอกฟังด้วยฟังด้วยพี่ตามแพทมาคือผมเรียกแพท
ใจเย็น
งั้นแสดงว่าคนนั้นน่ะเป็นคนที่เรียนแบบพี่แล้วเพราะพี่อยู่กับเกมเจมตลอดเวลาเจมยืนยันไป
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่ต้นเกมไม่ถึงสิบวิ cooldown cooldown ม็อบลิงมันยี่สิบวิพี่ครั้งแรก
เรามีข้อมูลเชิงเทคนิคแล้วเราขอเป็นข้อมูลเชิงสร้างสรรค์บ้างครับเจมส์คอนเนอร์
ใครอยากไปดูดอกไม้ไหม
ไอ้กายอยากรู้
คือเมื่อกี้มีบทสนทนาระหว่างพี่ลี่กับน้องกล้าพี่ลี่บอกว่าพยายามจะ
ไอ้กล้ามาส่งกูเข้าคุก
ไม่
กล้าเป็นขี้ฟ้อง กล้ามันเลย มันแน่
พี่ต้องตายด้วยน้ำมือของหนู
มันเลย พี่เอกไม่ได้
โอเค
ไม่ได้โอเค
ไอ้ไก่
เนี่ยแม่งโบดคุณหนึ่งอีกแล้ว
พี่ฟุกน้ำพุน้ำพุพี่ฟุก
แค่โบดเดียว
อย่าทำพี่อย่าทำพี่
โอเคถึงเวลา
ทุบเดี๋ยวทุบก่อนทุบทุบทุบแป๊บนึงขอทุบก่อน
พี่ไปเร็วๆเลยเขาจะทำธุระ
ยังไงก็
ไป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 เจอกัน
พี่เป็นไรพี่เป็นไร
โอ้โหและเจมเป็นไรและเจมเป็นฮะ
ไม่ไม่ไม่ผมเป็นนายอำเภอผมสามารถยิงพี่ตรงนี้เลยก็ได้
โอ้โห
เราเราจะไม่ทำโอเคไหม
ถ้าจะถามพี่ว่าสงสัยใครสักคนหนึ่งนะพี่ลี่กับก้าถ้าถามพี่
ผมผมว่า
พี่ลี่อ่ะคือแบบเลิกลักแบบเห็นได้ชัดเลยส่วนก้าเนี่ยไม้สองชัวร์ๆลงไปยังไงก็ทุนก็ไม่จม
กลับไปที่คำถามผมคำถามแรกว่าพี่เป็นอะไร
พี่เป็นบอดี้การ์ด
ครับ
ถ้ามึงไม่ยอม
เนาะ
กูจะเดินไปยิงแล้วกูยิงตัวตายตาม
เดี๋ยวพี่เป็นไปได้ยังไง
ใครที่มันเป็นสนิทนะพี่บอกผมบอกไปเลยบอกไปเลยพี่
คือไอ้
แสดงว่าไม่ใช่ก้าวไม่ใช่ผมแน่ๆพี่เอกผมหมดแรงแล้ว
คือแทนนี่เงียบกิ๊บเลย
ตามตามเซนพี่คิดว่าใคร
ผมเงียบตรงไหนเนี่ยพี่ผมกำลังพูดอยู่
พี่เอกถึงแม้ว่าพี่จะบดบดผมตาเนี้ยแต่พี่ก็ยังเข้าคุกอยู่ดีผมบอก
เมื่อกี้ผมถาม
กล้ามาร์คหัวไปแล้วเหรอ
กล้าได้บวชพี่เอกหรือเปล่ากล้าบวชเหรอ ผมก็เลยไม่รู้แล้วว่าอันไหน
คือคนที่จะบ้าระห่ำเอาไตเอกเข้าคุกได้บ่อยอย่างนั้นเนี่ยก็มีแค่พี่ลี่แหละ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปคู่แล้วไม่สงไม่สงสารพี่ก็สงสารน้องเพชรหน่อย
แล้วรอมือปืนมันไม่มีไม่มีใครเป็นผีมือปืนเหรอเป็นมือปืนอ่ะ
มันเป็นใครวะ
ไม่ใช่ผมพี่เอกไม่ใช่ผมผมบอกเลย
เฮ้ยหรือแท้จริงแล้วตาเอกจะโหวตตัวเองเพื่อยืนยัน
เออเป็นไปได้นะผมก็ว่า
พี่ปุ๊กสงสัย
มาเกินมาอีกแล้ว
กลายเป็น
เอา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 
เอาเอกรอด
เดี๋ยวทำไมผมถึงมาทุกรอบเลยอ่ะ What the fuck
พี่ผมว่าพี่เอกเป็น
เออ
พี่เอกโหวตตัวเอง
คิดเหมือนกันคิด
น่าสนใจ
โหวตตัวเองพี่เรามาใส่ร้าย
หรือทฤษฎีหนึ่งก็คือ
วันเนี้ยนี่ดูดูจากฟอร์มแล้วพี่เอกอ่ะค่อนข้างแบบเพลวเพลวเพลวเหมือนกัน
จริง แต่แต่อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือกล้าโดนอ้อนวอนไงด้วยสายตาของตาเอกก็เลยกล้าก็เลยไม่ไม่เลือกที่จะโหวตในรอบนี้
พี่ฟุกพี่พี่จะฆ่าใครต่อ
เจมส์ ช่วยไปด้วยเจมเจมช่วยไปด้วยน้องชาย
ห้องเข้าห้องเข้าห้อง
คอเขาเฮ้ยอย่าทำผมเฮ้ยเจมน้องชายพี่กลัวไปหมดพี่กลัวไปหมดเฮ้ยจะฆ่ากันก็พูดกันก่อนพูดกันก่อนอย่าฆ่าพี่พี่ขอโทษ
ไม่ไม่ไม่ผมแค่ถามพี่เฉยๆไง
พี่ฟุ๊ก
พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่พูดอะไรไปพี่ขอโทษได้ไหม
ไปบาร์นี่คือพี่แตกเลยนะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษได้ไหมอย่าทำพี่นะแทนแทนแทน
เอาใครเดียวเอาพี่พี่ฟุ๊กเอาใครเดียว
พี่พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้อย่าทำพี่อย่าทำพี่
ออกไปได้ตายเลยนะเขาดัก
โอเคโอเค
พี่ผมอยากใช้มีดผ่าตัดบ้างอะไม่ได้ใช้เลย
อ๋อแทนที่เป็นชันสูตรเหรอ
ใช่ใช่ใช่รู้กันแค่นี้นะพี่
เราเรากล้าไปไหนกล้าไปไหน
หุยเข้มด้วย
สองคนแล้วพี่
เจมอย่างนักแข่งวาโลนักแข่งวาโลกล้าเป็นนักแข่งวาโลช่วยกูด้วย
พี่ฟุ๊กผมอยากเล่นมาโลพี่อ่ะ
ได้ได้กล้าได้เล่นแน่แต่กล้าอย่าเพิ่งเข้ามาเฮ้ยโอ้โหปิดประตูใส่ด้วย
โดนแล้ว
โอ้โหกากาถ้าจะกากาพี่เราจะเล่นวาโลด้วยกันได้ยังไงใช่ไหม เออเออเออจริงจริงจริงเออ
น่ากลัวว่ะไอการไอการตายคนแรกนี่น่ากลัวจริง
คือผมไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมทุกคนกลัวผมจัง
โอ้โหไม่ไม่ไม่
ร้านไม่มีร้านไม่มีร้านไม่มี
พี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊กตายแล้วพี่พี่เดินลงไปนั้นคนเดียวตายเลยน่ะ
เออก็คุ้มโค้งเมื่อกูดิ
พี่เป็นบอดี้การ์ดให้ผมเลย
เออเบนอยู่เบนอยู่เนี่ย
โปรเด็ก
<laughs>
พี่เอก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 
พี่ฟุ๊กอยู่นี่
เอาเลย
ครับ
ให้มองมา
ครับ
เข้าห้องนี้ก่อน
อะไรอะไร อะไรครับ
ไอ้กายตาย ไอ้กายเป็นแคนาเดียน
กายเป็นแคนาเดียน
ไม่ไม่อาจจะเป็น professional ก็ได้
กายกายบอกกับพี่ว่ากายเป็นแคนาเดียน
อ้าว
อ้าว
เอางี้อ้วนอันนี้ครั้งนี้เราไม่โหวตแพทแต่เราโหวต
ไม่ได้
ผู้ชายลงพุงเจ็ดคนล้อมผมครับ
ดูผิวฉันสิ ดูผิวฉันสิว่าน่ากินขนาดไหนดูผิวฉัน ดูผิวฉันสิว่าฉันน่ากินขนาดไหนฉันถอนขนให้เธอแล้ว
แต่กลายเป็นแคนาเดียนนะมันมันมัน auto อยู่แล้วอ่ะค่าแคนาเดียน
ไม่แต่นี่ความคิดเห็นส่วนตัวพี่นะเราไม่ต้องสืบหรอกพี่ข้ามแล้ว
กูกูเคยเป็นเป็ดโปแล้วกูไปฆ่าแคนาเดียนกูกูโหวตกูโหวตเอง
ไม่แต่พี่กายอยากคุยกับพี่ฟุ๊กหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กายเป็นแคนาเดียนนะกายบอกกับพี่
แต่พี่พี่กายอยากคุยกับพี่ฟุ๊กเป็นงานส่วนตัวอย่างยิ่งยวด
แต่คนที่เข้าอ่าแบงค์คนแรกคือน้องพีเปล่า
ผมเข้าคนสุดท้ายกับพี่เบิร์ดครับยังไม่ได้เข้าด้วยซ้ำ
โอเคครับ
ใช่ อ่ะ อ้าว
<laughs>
เฮ้ยผมผมมีข้อมูลใหม่มีข้อมูลใหม่มา
สาม
ดวงสมพงษ์ว่ะ
ครับ
ว่ามาว่ามา
นี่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 
ใครก็ปั่นพี่เอกของพี่
ใครเขาปั่นพี่เอก
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คือดูยังไงแพทก็น่าจะเป็นคนฆ่าอยู่ ว่า
โอเค
น้องพีอ่ะดูไม่สืบแล้วก็พยายามพูดจาช่วยแพทด้วยเมื่อกี้มีใครสังเกตไหม
เชียเจมล่างทองอะเนี่ยเจมล่างทอง
เอาว่าเกมสุดท้าย
ดูแว่นผมด้วยดูแว่นผมด้วย
เชียมันโคนันหรือเปล่าโคนรวย
อาจจะดูว่าผมผมแต่ง
เฮ้ยนี่ดูดิดูดิใครเป็นไอ้นั่นปะใครเป็นแบบเทคนิคปะ
มามาแก้มาแก้มาแก้
ไปไปไป ผมจะลองผมลองยิงเลยไหม
เออมึงจะหลอกกูสุดเลยเหรอเจม
ไม่ใช่
โอ้ย
ผมพี่พี่ต้อมนี่เดี๋ยวผมผมดักข้างหน้าให้
โอ้โหก็เหี้ยแล้ว
โอเคไปไปข้างล่าง
อุ้ยมันเผารัวๆเลยว่ะมืออาชีพสุดๆพี่พี่พี่จะโดนพี่จะโดนแทนทำไร
ทำอะไรเลยพี่ผมดับไฟ
ผมว่าเดี๋ยวผมลองยิงเลยละ
ใจเย็นใจเย็น
เออ
ไม่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนที่ผมสงสัย
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มีหนวดเดินอยู่กับพี่บอก
นี่ไงถามเจมส์เลย
น่ากินขนาด
อะไร ครับ
เจมส์พี่มีเรื่องจะคุยด้วย
ว่าไงพี่
คุยด้วยได้ไหมอ่ะ
เราไปฟังได้
เราไปกันเป็นฝูง
ใช่มึงไหม
ใช่ครับไอ้นี่มันบอกผมว่ามันเป็นในอำเภอแล้วมันบอกให้ผมอยู่กับบ้านตลอดเวลาครับ
อ้าว
เดี๋ยวเราจบอย่างนี้ก็
เก่งที่สุด
นี่ไงอาลิฟีน อาลิฟีน
อย่างน้อยเราก็ได้รู้ไงพี่เอกว่าใครเป็นคนส่งพี่เข้าคุก
เดี๋ยวแล้วทำไมมันจบอย่างนี้เนี่ยเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย
โอ้หนังเอฟเฟกกำลังเริ่มเลย
เออ
อะไรวะ
ปูมาสามเฟสอ่ะแบบไอ้ไอ้ตัวประกอบก็ตายไปแล้วด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าผมอีกแล้ว
ว่าจะถามว่าสงสัยใครคือไม่ท้ายตารางเลยอ่ะได้ไงวะ
เมื่อกี้ผมกำลังจะไปยิงน้องพีเลยแต่ว่าพี่เอกตัดบทมารีบผมไปก่อน
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน